มาครับเจอป๋าวิทย์ในกระดานที่ 3 ครับผม
เข้าฮอสกันไล่
โอ้โหปิดตาเดียวนี่ไปเลยนะ
ป๋าวิทย์บอกเอาจริงแล้วครับกระดานนี้
ไปเลยชีวิตเปลี่ยน
พลาดไม่ได้เลยนะกับป๋าวิทย์เนี่ยนะ
อ่า
ไปครับ
เออ
ไปครับ
เออ
ไปไป
ปึ๊บ
พนันเบียร์สักกระป๋องก็ได้นะ
ไป เพื่อนเลียจะได้มีผลประโยชน์
ต่างคนต่างเละมากไง
ใช่ใช่ครับผม
ปึ๊บ
ก็พอได้ขายของบ้างไงนะ
ได้มีผลงานเนี่ยหน่อย
เออ
นั่นแหละ เหมือนเดิม
นั่น
ก็ต่อก่อนเลยมา
เออมันก็ต่อไป
ต่อนี่ ไม่ต่อป๋าวิทย์แพ้ป๋าวิทย์อีกอ่ะ
ปึ๊บ กินสองเท่าอ่ะ กินสองเท่า
ทำไมบ้าน คนละตัวเหรอคนละสองเหรอ
น่ากินสองเท่า นี่จะโดนสองก็ถ้าออกมาโดนสามเลยนะ
หนักเข้าไปอีก
หนักเขาหยิบขู่ไว้ก่อน
อ้าว นั่นมา
นั่นว่า
ปึ๊บ กิน
ไม่ถูกนะไม่ถูกปีนะ
อืม อืม
อะไรเอาอะไร
ทำไมต้องกินอย่างนี้ด้วยเนี่ย
อืม
ให้กินฟรีเลยเหรอ
ครับ ใจดีนะมา ไล่ออกมา ไปไหนล่ะ
จะไม่ตั้งใหม่เหรอป่ะ
ไง
ตี 5ตั้งไม่ไร
เฮ้ย
จะไม่ตั้งใหม่เหรอป่ะ
อย่า อ้าวเฮ้ย
นู่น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 ก็เข้าฮอตแล้ว
ก็ต้องตัวเดียวแหละ เขากินเราสอง เขากินสองเหรอ
เขาก็ต้องเส้นเหมือนกัน
กินก่อนกินก่อน
กินสาม
ผมกินสามเลยว่าแพ้เลย เราก็อ่านที่ว่าเราจะรอดเขาสามอยู่แล้ว
ก็โดนสวนก่อน
เออผมจะรอดเขาสามอยู่ไงเขาไม่เปิดตัวนี้ไงเนี่ย เขาไม่เปิดไงทีแรก
ตั้งไม้ตั้งไม้
จบครับเจอกันใน EP หน้าครับกระดานต่อไปครับผม